ยอดนักรบผู้เชี่ยวชาญชำนาญศึก ยอดขุนศึกผู้กล้าและบ้าบิ่น มือถือดาบแกว่งไกวไล่ล่าฆ่าศัตรู นักรบผู้อาภัพน้อยใจในโชคชะตา หนึ่งในสามทหารเสือทหารกล้าของพระนเรศ ปกครองเขตทั่วแคว้นเมืองศรีเทพ คุมทัพม้าห้าร้อยเป็นกองหน้า มหาราชจัดขบวนช้างม้ามาทัพใหญ่ ยอดขุนศึกกองทัพเกรียงไกร พระอัยการพระราชทานนามไว้ท่านพญาศรีไสยณรงค์ พระศรีถมอรัตน์หรือพญาศรีไสยณรงค์เจ้าเมืองวิเชียรบุรี เป็นข้าหลวงเดิมและทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีตำแหน่งเป็นพระยาศรีไสยณรงค์เจ้าเมืองท่าโรง หรือเมืองศรีถมอรัตน์ซึ่งต่อมาคือเมืองวิเชียรบุรี เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ สันนิษฐานว่าเป็นเมืองโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พระศรีถมอรัตน์เจ้าเมืองศรีเทพหรือเมืองท่าโรง ปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งต่อมาก็คืออำเภอวิเชียรบุรี บ้างออกนามว่าขุนพระศรี ต่อมามีความดีความชอบ เนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพหลวง ช่วยงานราชการปราบพม่าในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เลื่อนตำแหน่งเป็นออกยาศรีไสยณรงค์สำเร็จราชการรั้งเมืองตะนาวศรี อาณาเขตชิดแดนพม่า เคยเป็นข้าหลวงเดิม และเป็นแม่ทัพเอกในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา คู่กันกับพระยาชัยบุรี หรือพระยาชัยบูรณ์เจ้าเมืองชัยบาดาล พระศรีถมอรัตน์เติบโตเป็นสหายสนิทร่วมกันมากับพระชัยบุรี และมีบทบาททางการปกครองต่อกรุงศรีอยุธยา ดังความที่ยกมาจากพงศาวดารไทยรบพม่า พระนิพนธ์ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพความว่า พอได้ทรงทราบสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงจัดกระบวนช้างเร็วม้าเร็วกับพวกพลทหาร สามพัน นายรีบเสด็จไป ให้พระยาชัยบุรีกับพระศรีถมอรัตน์ผู้ว่าราชการเมืองท่าโลง คุมทัพม้าห้าร้อยเป็นกองหน้า ให้ไปซุ่มอยู่สองข้างทางที่กองทัพเขมรจะยกมา และในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรกล่าวถึงเมืองศรีถมอรัตน์ในทำนองคล้ายกันความว่า ปีกุลเบญจศกเดือนสิบเอ็ดถึงเมืองชัยบุรี เมืองศรีถมอรัตน์ซุ่มอยู่นั้น ครั้นข้าศึกเกือบเข้ามาเมืองศรีถมอรัตน์เมืองชัยบุรี ก็ยกพลออกยอข้าศึก ข้าศึกก็แตกพ่ายหนีไป จึงเมืองชัยบุรีเมืองศรีถมอรัตน์ตามตีข้าศึกจนถึงทัพใหญ่ความในพระราชพงศาวดารกล่าวตรงกันว่า ด้วยความดีความชอบของพระศรีถมอรัตน์เจ้าเมืองท่าโรง เมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม จึงพระราชทานเป็นพระยาศรีไสยณรงค์ เวลาต่อมาเมื่อตีเมืองตะนาวศรีได้ จึงรั้งเมืองตะนาวศรี สันนิษฐานว่าเมืองท่าโรงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองศรีถมอรัตน์นั้น เนื่องจากบริเวณที่ตั้งของเมืองใกล้กับเขาแก้ว หรือเขาถมอรัตน์ซึ่งเป็นเขาสำคัญมูลเหตุที่พระยาศรีไสยณรงค์ถูกประหารชีวิตในคราวสงครามยุทธหัตถี ท่านและแม่ทัพท่านอื่นๆตามเสด็จไม่ทันพระองค์ก็ทรงพิโรธโปรดให้ประหารชีวิต แต่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วได้มาขอร้องขอชีวิตเอาไว้ จึงโปรดให้ไปตีเมืองมริดทวายและตะนาวศรีแทน หลังจากสมเด็จพระนเรศวรตีได้กรุงกัมพูชาแล้วในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก พระศรีไสยณรงค์ก็น้อยใจว่าทำไมไม่ให้ท่านร่วมกองทัพไปด้วย จึงก่อการกบฏเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทราบ จึงโปรดให้พระราชอนุชา คือสมเด็จพระเอกาทศรสไปเจรจาและเกลี้ยกล่อมข้าหลวงเดิมท่านนี้ แต่ท่านพญาไม่ยอมพระองค์ทรงทราบ ก็ทรงพิโรธ และมีพระราชบัญชาให้พระเอกาทศรสเข้าตีเมืองตะนาวศรีและจับพระศรีไสยณรงค์ประหารชีวิตในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อีกสาเหตุเกิดตอนศึกยุทธหัตถี ก่อนที่ทัพไทยจะเข้าปะทะกับทัพพม่าที่หนองสาหร่าย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโปรดให้พระศรีไสยณรงค์ยกกองร้อยไปสืบข่าวข้าศึก ส่วนพระองค์ทรงจัดกระบวนทัพรอฟังข่าวว่าพม่าจัดกระบวนทัพมาอย่างไร พระศรีไสยณรงค์ก็บังเกิดเอาคราวนี้ คือแทนที่จะทำการสืบข่าวตามที่ได้รับคำสั่งมา จะด้วยความดุร้ายใจร้อนเจ้าอารมณ์ หรืออยากจะแสดงความเก่งกล้า แต่กลับฝ่าฝืนคำสั่งให้กองร้อยของตนเข้าประจันบานกับกองหน้าของพม่าที่ยกเข้ามา แรกๆก็สู้ แต่พอสู้ไปกองทัพของพระศรีไสยณรงค์ก็แตกพ่าย โดนพม่าไล่ฆ่าฟัน กองข่าวจากทัพหลวงตามไปสืบข่าว ได้ความว่าพระศรีไสยณรงค์บังอาจนำทหารเข้าต่อสู้กับพม่าจนพ่ายแพ้ สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบข่าวก็ทรงพิโรธ แผนการจัดวางทัพพังครืน ต้องปรับกระบวนใหม่จนวุ่นวายกองทัพไทยกับพม่าได้เข้าปะทะกัน ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรกับพระอนุชา พระเอกาทศรถควบตะบึงเข้าสู่วงล้อมของพม่า จนเกิดการยุทธหัตถีกันระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราช จนสามารถนำชัยชนะมาได้อย่างหวุดหวิด หลังได้ชัยชนะตีทัพพม่าจนแตกพ่ายกลับไปแล้ว สมเด็จพระนเรศวรไม่ทรงมีพระทัยยินดีในชัยชนะทรงแค้นเคืองพระศรีไสยณรงค์ที่บังอาจฝ่าฝืนคำสั่ง จนเกิดทำให้กองทัพไทยเสียหาย และขัดเคืองแม่ทัพอีกหลายคน ที่ตามช้างทรงไม่ทัน ปล่อยให้พระองค์กับพระอนุชา ถูกกองทหารพม่าล้อมไว้จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด จึงมีพระบรมราชโองการให้จับพระศรีไสยณรงค์กับแม่ทัพที่ตามช้างทรงไม่ทันอีกหลายคน ทำการประหารตามอาญาศึกสมเด็จพระนเรศวรทรงโปรดให้พระเอกาทศรถทรงประหารชีวิตพระศรีไสยณรงค์เลยก็ได้ แต่ด้วยความเห็นที่ว่าพระยาผู้นี้เป็นข้าหลวงคนสนิทที่คุ้นเคยกับสมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรถมาก่อน จึงรั้งรอส่งม้าเร็วไปแจ้งข่าวก่อน เผื่อว่าจะให้นำตัวกลับมากุมขัง แต่เมื่อม้าเร็วไปถึงสมเด็จพระนเรศวรคงตัดเยื่อใยต่อพระยาผู้นี้แล้ว จึงทรงรับสั่งว่าให้ประหารพระศรีไสยณรงค์เสียที่เมืองตะนาวศรี ไม่ต้องนำตัวมาขอไถ่โทษที่กรุงศรีอยุธยาอีกพระยาศรีไสยณรงค์จึงจบชีวิตเพราะความทิฐิที่มีต่อทหารรุ่นน้องอย่างพระราชมนู เป็นประวัติศาสตร์ของนายทหารที่น่าสนใจครั้งหนึ่ง ที่ถือเป็นบทเรียนให้กับชีวิตได้เป็นอย่างดี ว่าชีวิตหน้าที่การงานของเราไม่เที่ยง จงปล่อยวางและรับรู้อยู่เสมอ ว่าคลื่นลูกใหม่ย่อมมาแทนที่คลื่นลูกเก่า เป็นสัจธรรมที่แท้จริงของชีวิต